ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะไซส์เข่งเบอร์6นะคะไซส์เข่งเบอร์6เลย ต้นพันธุ์ไซส์ 1.8 เมตร ก็คือเมตร8นะคะ เกือบ 2 เมตรแล้ว ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ เข่งเบอร์6เข่งละ 500 บาทเท่านั้นนะคะ 500 บาททุกเข่งเลยสำหรับหมอนทองนนท์เข่งเบอร์6นะคะ ชุดที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกหมอนทองนนท์แนะนำเป็นไซส์นี้เลยนะคะ 500 บาทนะคะ เข่งเบอร์6ไซส์1เมตร8นะคะ รุ่นนี้นะคะแพ็คลงกล่อง 1 กล่องใส่ได้ 1 เข่งนะคะ 1 กล่องไปรษณีย์ใส่ได้ 1-10 เข่งนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ100 เข่งนะคะ100 กว่าเข่งแบบนี้เราก็ส่งแบบรถกระบะหรือว่า1คันใส่ได้อยู่ที่ 150 เข่งนะคะ หรือต้องการเยอะๆก็มีบริการจัดส่งแบบรถ 6 ล้อ 10 ล้อนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจไม้เลี้ยงแดดนะคะ ไม้เลี้ยงแดดสวยๆแบบนี้ กระโดงแข็งแรงพร้อมปลูกนะคะ แบบนี้ลูกค้า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนต้องการเดินทางมาคัดเลือกเองหน้าร้านนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านอยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ต ร้านอยู่ฝั่งเดียวกับที่ทำการอำเภอบ้านตาขุนนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันเสาร์ร้านปิดวันอาทิตย์แค่1วันเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่ต้องการคัด เลือกต้นไม้เองก็ add ไลน์เอา location จากน้องแอดมินได้เลยนะคะ บริการ เปิดทุกวันเว้นวันอาทิตย์แค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ สวยมากนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ1เมตร8เกือบ2เมตรแค่500 บาทเท่านั้นนะคะ เข่งเบอร์6นะคะ กระโดงพุ่มสวยๆกันแบบนี้ทุกเข่งเลยนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนที่ ต้องการที่จะโอนจองไว้ก่อนนะคะฝากเลี้ยงไว้ก่อน ชอบชุดนี้นะคะ ชอบชุดนี้ แต่พื้นที่ยังไม่พร้อมนะคะ หรือว่าต้องการปลูกปีหน้าอะไรประมาณนี้ก็สามารถโอนจองชุดนี้ไว้ได้ เราเลี้ยงดูไว้ให้ฟรีเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการโอนจองฝากเลี้ยงนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าคลิปเลยนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยนะคะ